สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับขอคุยกันนะครับ ก่อนพักทานอาหารกันนะครับ พักเที่ยงนะครับ ในเรื่องของการควบรวมธุรกิจ หรือการซื้อต่อธุรกิจ หรือการเทคโอเวอร์อะไรประมาณนั้นนะครับ มีหลายท่านก็พูดคุยกันนะครับ ว่าถ้าได้เข้ามาร่วมทุนร่วมหุ้นกับอาจารย์แล้วเนี่ยสตาร์ทอัพกันที่ 3 ล้าน เสร็จแล้วทำแอปทำเว็บ จนมีชื่อเสียงโด่งดัง นะครับ ในเรื่องของนวัตกรรม การถอดภาพอนาคต ตลาดหุ้นทั่วโลกออกมา และจำหน่ายในประเทศไทย เอเชีย และทั่วโลกนะครับ มันเป็นนวัตกรรมที่สุดยอดนะครับ ซึ่ง fundamental ปัจจัยพื้นฐานทำไม่ได้ เทคนิคทำไม่ได้ ข้อมูลข่าวสารทำไม่ได้ แต่ทุกคนในวงการตลาดหุ้น ต้องการ ธนาคาร นักธุรกิจ นักปั่นหุ้น นักเล่นหุ้น ทุกคนต้องการ เพราะว่าเมื่อมีข้อมูลตัวนี้แล้ว ก็สามารถที่จะล่วงรู้ว่าหุ้น หรือดัชนีของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ดัชนีของตลาดหุ้น ทั่วเอเชีย ยุโรป และโลกมันจะไปในทิศทางไหน ก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อขาย เข้าไปเทรด เข้าไปทำกำไรกับมันได้อย่างสบายๆ มันก็ถือเป็นสุดยอดนวัตกรรมของธุรกิจนะครับ ซึ่งไม่มีใครในโลกสามารถทำได้ หรือเคยทำมาก่อน ผมก็ถือว่าเป็นคนที่ค้นพบเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์โลกเลยนะครับ ซึ่งสามารถถอดภาพ อนาคตตลาดหุ้น ทั้งโลกได้ ผมเคยพยายามจะติดต่อขายอีลอน มัสก์พยายามติดต่อขายเจ้าชายมหามกุฏราชกุมารแห่งซาอุ ในปี 2015 เรื่องแผนผังน้ำมันนะครับ ทั้งเจ้าชายซาอุ ทั้งกษัตริย์ซาอุ ทั้งดูไบ ทั้ง อะไรต่างๆ พี่ๆน้องๆในราชวงศ์ของซาอุ และดูไบด้วยนะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์รวมทั้งอีลอน มัสก์และบุคคลสำคัญต่างๆ ทั่วโลก ผมพยายามจะแท็กพยายามจะส่งข้อมูลไปส่งความคิดเห็นอะไรต่างๆ ติดต่อขายเดวิดคาเมรอนหรือติดต่อทุกคนบนโลกใบนี้ว่าผมได้ค้นพบ และจะขายเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมตัวนี้ร้อยล้านพันล้านอะไรต่างๆนะครับ ก็พยายามติดต่อ แต่ก็มีเหตุต้องส่งข้อมูลแผนผังน้ำมันไปให้อีลอน มัสก์และก็ทางเจ้าชายซาอุนะครับในปี 2015-16 เนี่ยครับและในช่วงที่อีลอนมาในเรื่องของ 13 หมูป่า ผมก็พยายามจะ ส่งแผนผังน้ำมันไปให้อีลอน มัสก์หลังจากนั้นแผนผังน้ำมันผมก็ถูกกลืนหายไปเลยนะครับช่วงนั้นอีลอน มัสก์กำลัง fail ในเรื่องของการผลิตรถไฟฟ้าเทสลายัง fail อยู่ยังไม่สามารถที่จะ run ออกมาใช้งานหรือทำธุรกิจได้ใหญ่โตมโหฬารนะครับเขาได้แผนผังน้ำมันผมไป แล้วก็ตอนแรกติดต่อขายกัน100 ล้าน แล้วอยู่ๆก็หายไปเลยนะครับหลังจากนั้น Twitter ผมเนี่ยก็ถูกรบกวนถูกปิดถูกแฮ็กถูกอะไรต่างๆ มากมายก่ายกอง แล้วผมก็มาบ้ากับเขาอีกทีตอนเงิน coin Doge นะครับก็สู้กันอีกทีนะครับ ก็บ่งบอกว่าการติดต่อชาวต่างชาตินี่ต้องพึงระวังนะครับ ติดต่อคนไทยดีกว่า หาคนไทยดีกว่านะครับ